สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil วันนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวของตัวละครที่มีตัวตนอยู่จริง นั่นก็คือแดงไบเล่นะครับเขาว่ากันว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนยืนหนึ่งในยุคสมัยของเขาเลย ก็คือปีพ.ศ. 2499 นั่นเอง ในยุค 2499 นี่เนี่ยว่ากันว่าเป็นยุคของอันธพาลครองเมืองนะครับที่มีเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นของยุค ที่มักจะมีค่านิยมในการรวมตัวกันเป็นแก๊งๆและมักจะมีความรุนแรงมาเกี่ยวข้องนะครับและมีวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะครับแต่โดยเฉพาะชื่อแดงไบเล่เนี่ยคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ยืนหนึ่งในยุคสมัยนั้นแล้วถ้านับเด็กช่วงวัยเดียวกันนะครับแดงเนี่ยคือที่หนึ่งแดงเนี่ยเติบโตเป็นวัยรุ่นหัวโจกของวัยรุ่นทั้งหลายในยุคนั้นเลยนะครับจนมีชื่อเสียงโด่งดังว่าแดงไบเล่มีชื่อจริงว่าบัญชาศรีสุขใสเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2483 แดงเกิดที่ตอกสลายหินแต่ต่อมาเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ที่ตอกไบเล่ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงงานผลิตเครื่องดื่มน้ำหวานไบเล่เหล่านักเลงในยุคก่อนๆเนี่ยมักจะถูกตั้งชื่อตั้งฉายากันนะครับและแดงเนี่ยก็มีฉายาว่าไบเล่เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่ใกล้โรงงานไบเล่นั่นเองแดงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบๆและพูดน้อยนะครับเขาจะพูดเฉพาะในสิ่งที่จำเป็นต้องพูดเท่านั้นก็คือเป็นคนที่มีภาวะการเป็นผู้นำสูงพูดแต่เรื่องสำคัญนะครับและทำให้วัยรุ่นช่วงวัยเดียวกันนั้นเนี่ยต่างก็เคารพนับถือเขาเป็นอย่างมากเลยและอีกอย่างก็คือแดงเนี่ยเป็นคนจริงจังไม่ทำอะไรเล่นๆถ้าบอกว่าลุยถึงแม้จะไม่มีใครตามไปแดงก็ลุยอยู่ดีก็คือตั้งตัวเป็นหัวหน้าเจ้าพ่อตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเลยนะครับแก๊งของแดงเนี่ยเป็นแก๊งที่ไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่งด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครกล้ายุ่งด้วยเนี่ยแล้วพวกเขาจะยืนหนึ่งแบบไม่มีปัญหาอะไรซึ่งเส้นทางของนักเลงนั้นก็ไม่ได้ง่ายนะครับเมื่อสมาชิกในแก๊งต่างคนต่างมีอีโก้สูงต่างคนต่างอยากเป็นใหญ่ที่สุดในแก๊งจึงทำให้พวกเขาแตกแยกกันเองปูและดำเนี่ยแยกออกไปตั้งแก๊งเป็นอริกำแดงจนบานปลายกลายเป็นความบาดหมางที่ต้องลบล้างบัญชีแค้นด้วยความรุนแรงเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ story อันธพาลในยุคของแดงนั่นเองนี่ก็คือไม่ได้ไปตีกับใครหรอกฮะตีกับพวกเดียวกันนี่แหละถ้าเขาไม่แตกคอกันเนี่ยถือว่าเขาเป็นแก๊งใหญ่แก๊งหนึ่งเลยนะครับโดยนิสัยส่วนตัวของแดงนั้นเขาจะไม่ตีหัวหมาด่าแม่แจ็คแย่งขนมเด็กซึ่งมีแต่คนใกล้ตัวเท่านั้นนะครับที่รู้ว่าแดงไบเล่เนี่ยเป็นคนยังไงและแดงเนี่ยมีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับคือมีมารยาทต่อสังคมอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่คำพูดคำจามีสัมมาคารวะซึ่งก็มีคนรักเขาเยอะมากตั้งแต่รุ่นเดียวกันไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใครๆก็อยากมาเดินเคียงข้างเขานะครับและคนที่ทำงานสีเทาเนี่ยก็อยากจะให้เขามาร่วมงานด้วยเพราะว่าแดงเนี่ยเป็นคนที่จริงจังมีความน่าเชื่อถือและไว้ใจได้นะครับไม่เคยหักหลังเพื่อนแต่จริงๆแล้วแดงเนี่ยก็ไม่อยากเป็นจุดสนใจหรอกนะครับแต่เนื่องด้วยนิสัยของเขาที่มีคนชอบเขามากก็เลยกลายเป็นจุดสนใจและเด่นกว่าใครในรุ่นทางด้านฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับใครที่ว่าเจ๋งที่สุดในรุ่นนั้นต่างก็ยอมรับนะครับว่าแดงเนี่ยเป็นของจริงเป็นทั้งผู้บัญชาการและเป็นทั้งนักรบแนวหน้านะครับถึงไหนถึงกันและเป็นคนที่เปิดก่อนด้วยใครที่มาติดตามแดงแล้วเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าความรักเพื่อนของแดงนั้นเนี่ยไม่เหมือนวัยรุ่นทั่วไปที่มีแต่พากันไปเที่ยวหรือว่าพาไปดื่มเท่านั้นแต่ความเป็นเพื่อนในฉบับของแดงนั้นเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชี้นำเพื่อนไปในทางที่ดีกว่าเสมอและแดงก็มักจะพูดถึงเรื่องอนาคตว่าต้องทำอะไรยังไงต่อไปซึ่งดูๆแล้วก็เหมือนกับคนที่มีวิสัยทัศน์มองอนาคตนะครับนี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับวัยรุ่นคึกคะนองในยุคนี้ได้นะครับและแก๊งของแดงนั้นเนี่ยไม่ได้มีนิสัยอันธพาลเหมือนกับเด็กวัยรุ่นในยุคนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นนักเลงจริงที่รู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำส่วนเพื่อนสนิทนั่นเนี่ยแดงก็มีเพื่อนแบบไปไหนไปกันถึงไหนถึงกันอยู่หนึ่งคนนะครับที่ซี้กันมากๆเลยก็คือจอร์จเฮาดี้นั่นเองสองคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนต้นแบบเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดช่วงที่อยู่ด้วยกันจริงๆมีลักษณะนิสัยที่คล้ายๆกันนะครับพูดน้อยเงียบๆแต่จริงจังรักเพื่อนเหมือนรักตนเองในยุคที่ชิงดีชิงเด่นกันเป็นใหญ่นี่เนี่ยยากมากนะครับที่จะมีเพื่อนแบบนี้แดงและจอร์จเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบของเพื่อนเลยก็ว่าได้นะครับส่วนชีวิตรักของแดงนั้นเนี่ยแดงได้พบกับวันพานะครับครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยตอนนั้นคุณวันพาก็ได้ไปตัดเสื้อผ้าที่พหุรัตน์เพราะว่าเป็นนักร้องกลางคืนในไนท์คลับและได้เจอกับปุ๊ระเบิดขวดซึ่งรู้จักกันก่อนแล้วกับแดงไบเล่เนี่ยตอนนั้นตนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าแดงเป็นใครนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยปุ๊ก็ได้แนะนำให้รู้จักกับแดงก็รู้สึกว่าเขาก็ดีนะดูเรียบร้อยดีหลังจากนั้นแดงก็ถามตนเองว่าทำงานที่ไหนแล้วจะได้เจอกันอีกไหมซึ่งตนก็บอกว่าไม่ยากหรอกเราก็อยู่ไม่ไกลกันเลยเดี๋ยวก็ได้เจอกันนั่นแหละและแดงก็บอกว่าอยากเจอทุกวันเลยเพราะว่าเดินคนเดียวเนี่ยมันเหงาแต่ตนก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจีบเพราะว่าเขาดูเหมือนว่าจีบคนไม่เป็นเลยแต่หลังจากนั้นเนี่ยแดงก็ตามไปเจอที่ไนท์คลับทุกวันจนกระทั่งเมื่อตกลงเป็นแฟนกันแล้วเขามารู้ทีหลังว่าแดงเนี่ยรับจ้างฆ่าคนตนก็ตกใจไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้ได้แล้วแดงก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยและเรื่องราวของแดงไบเล่นั้นเนี่ยได้มีการทำเป็นภาพยนตร์อยู่2ภาคด้วยกันนะครับก็คือภาคที่พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์แสดงและอีกภาคหนึ่งก็คือเต่าสมชายแสดงนะครับซึ่งภาคที่เต่าสมชายแสดงนั้นเนี่ยไม่ได้พูดถึงแดงมากสักเท่าไหร่ส่วนมากจะพูดถึงจอร์จที่เป็นตัวเดินเรื่องแต่ภาคที่พี่ติ๊กแสดงนั้นเนี่ยจะพูดถึงเรื่องราวของแดงเป็นตัวเอกที่ออกฉายในปี 2540 และเป็นหนังเรื่องแรกของพี่ติ๊กเลยนะครับซึ่งเรื่องราวที่น่าจดจำในหนังก็จะมีประโยคเด็ดที่ติดหูด้วยคำว่าเป็นเมียเราต้องอดทนเป็นประโยคคลาสสิกที่แดงไบเล่เนี่ยได้พูดกับวัลภาซึ่งช่วงที่หนังออกฉายเนี่ยช่วงนั้นจะอยู่ในปีที่เศรษฐกิจของไทยอยู่ในช่วงตกต่ำนะครับและ 2499 อันธพาลครองเมืองเนี่ยกลายเป็นหนังที่แจ้งเกิดทั้งทีมงานเลยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอย่างนวลทรีมินิบุตรผู้กำกับของเรื่องและวิสิตศาสนเที่ยงคนเขียนบทและนอกจากนั้นเนี่ยยังแจ้งเกิดทั้งบรรดานักแสดงมากมายเลยทีเดียวและวันที่หนังเข้าฉายเนี่ยก็แบบว่าคนเยอะมากๆทั้งเด็กมัธยมและเด็กมหาลัยแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยก็แห่กันไปดูอย่างคึกคักเลยและต้องมีเก้าอี้เสริมในโรงกันเลยทีเดียวแล้วกระแสปากต่อปากก็เยอะมากๆด้วยคนเลยยิ่งเห่อกันเป็นใหญ่โดยเฉพาะพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์เนี่ยได้แจ้งเกิดแบบพลุแตกเลยจากนักแสดงที่ไม่มีใครรู้จักก็ดังชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวและมีกระแสแดงไบเล่และผองเพื่อนตามมาทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือหนังทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยขณะกลับไปดูในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยก็ว่าคลาสสิกเลยดูไม่เบื่อเลยนะครับและถ้าจะพูดถึงหนังคลาสสิกของเมืองไทยสักเรื่องที่อยู่เหนือกาลเวลาประโยคทองในหนังกลายเป็นตำนานที่คนยังเอามาพูดถึงกันตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆหนังเรื่อง 2499 อันธพาลครองเมืองนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนังที่ลำดับต้นๆที่ทุกคนนึกถึงเลยแหละครับหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานการสร้างของค่ายอย่างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งออกฉายในวันที่ 11 เมษายน พ.ศ.
2540 ทำรายได้ไปทั้งหมด 75 ล้านบาทนะครับในยุคที่เศรษฐกิจของไทยตกต่ำนะและเป็นหนังที่จุดกระแสให้คนไทยเนี่ยกลับมาสนใจภายใต้หนังไทยอีกครั้งหนึ่งถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำแต่ยังได้ตั้ง 75 ล้านลองคิดดูนะครับว่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันล่ะอย่างต่ำๆก็ต้องมี100 ล้านแหละครับหนังเรื่อง 2499 อันธพาลครองเมืองเนี่ยเป็นหนังแอคชั่นดราม่านะครับที่มีเค้าโครงมาจากนวนิยายเรื่องเส้นทางมาเฟียของไทยโดยเล่าไปยังยุคก่อนพุทธศักราช 2500 นะครับซึ่งกรุงเทพเนี่ยเป็นแหล่งที่เหล่าวัยรุ่นนักเลงมีอิทธิพลและครอบครองเมืองอย่างไม่สนใจกฎหมายโดยมีแดงไบเล่เนี่ยเป็นตัวเดินเรื่องนะครับผ่านเรื่องราวชีวิตของเขาและกลุ่มเพื่อนรวมทั้งคู่ปรับกลุ่มอื่นๆและได้พูดถึงคนรักและครอบครัวของเขาด้วยแม้จะดูเป็นเรื่องเป็นราวที่น่าสนใจนะครับแต่ทีมงานเบื้องหลังเนี่ยยังเป็นทีมงานที่หน้าใหม่ที่เพิ่งจับงานหนังเป็นครั้งแรกเลยโดยเฉพาะผู้กำกับของเรื่องเนี่ยอย่างนนทีมินิบุตรที่พอกำกับเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับแนวหน้าของเมืองไทยทันทีเลยและคนเขียนบทอย่างวิสิตศาสนเที่ยงนะครับก็กลายเป็นคนสร้างหนังคุณภาพอีกคนหนึ่งของเมืองไทยถ้าจะให้วิเคราะห์นะครับว่าเพราะเหตุใดหนังเรื่อง 2499 อันธพาลครองเมืองนี้เนี่ยถึงได้สร้างปรากฏการณ์ให้แก่วงการภาพยนตร์ไทยก็ต้องบอกว่าเพราะเนื้อเรื่องที่ทำให้หลายคนเนี่ยนึกถึงบรรยากาศเก่าๆในอดีตผ่านความเข้มข้นของบรรดาตัวละครที่มีสีสันและเป็นเนื้อเรื่องแนวทางที่คนดูเนี่ยติดตามได้อย่างง่ายดายด้วยและความสดใหม่ของทั้งทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับที่ดูจะปลดปล่อยพลังงานบางอย่างให้แก่กันและกันและก็ดูเหมือนว่าจะมีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะครับก็คือต้องเปิดศักราชใหม่ให้แก่วงการหนังไทยที่ซบเซามาอย่างยาวนานให้ได้ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จทั้งในประเทศและนอกประเทศและได้ไปคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากงานประกวดภาพยนตร์อิสระที่ประเทศเบลเยียมอีกด้วยแต่หลังจากหนังเรื่องนี้เนี่ยได้ออกฉายในปี 2540 แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือสร้างความไม่พอใจให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่อาทิเช่นปุ๊กรุงเกษมตุ๋ยระเบิดขวดหล่อสะพานขาวกลุ่มเพื่อนของแดงเนี่ยจึงออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่ต่างสุดขั้วจากในหนังเลยนะครับเรื่องราวความจริงที่ถูกพูดออกมาก็คือพวกเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กวัยรุ่นที่ชื่นชอบดนตรีแต่งตัวทันสมัยและก็เป็นเรื่องปกติที่มักจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนตามวัยแดงไบเล่เนี่ยค่อยๆสร้างชื่อและเป็นที่รู้จักเพราะว่ารวมกลุ่มกับปุ๊ระเบิดขวดและมักจะมีเรื่องกับเด็กต่างถิ่นยกพวกไล่ตีกันซึ่งอาวุธที่ติดกันส่วนมากเนี่ยจะมีแค่มีดกับไม้เท่านั้นเพราะในยุคนั้นเนี่ยอาวุธปืนเป็นอะไรที่หายากมากมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแดงไบเล่ได้มีเรื่องกับปุ๊กรุงเกษมนักเรียนนักเลงที่ชื่อดังจากฝั่งธนเขาได้พาเพื่อน4คนเนี่ยข้ามถิ่นมาซื้อผ้าเชิ้ตเพื่อตัดกางเกงนักเรียนขายาวที่ย่านบางลำพูด้วยวัยที่กำลังห้าวนะครับสายตาของปุ๊กกรุงเกษมเนี่ยก็ไปปะทะกับสายตาของแดงไบเล่เขารู้ทันทีแล้วว่าต้องมีเรื่องแน่แต่ในวันนั้นเนี่ยแดงมากันแค่2คนแดงก็เลยบอกกับปุ๊กกรุงเกษมว่ามาเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าก็เลยนัดสถานที่พบเจอกันเรียบร้อยและเมื่อถึงเวลาแดงก็พร้อมกับพวก10คนมารอตามนัดในขณะที่แก๊งฝั่งธนอย่างปุ๊กกรุงเกษมเนี่ยก็ยกพวกมาพอๆกันเมื่อประจันหน้ากันทั้งสองฝ่ายก็เริ่มด้วยการพูดคุยกันก่อนหลังคุยกันได้สักพักก็ทำท่าทีจะจบลงด้วยดีแล้วแหละแต่จู่ๆปุ๊กกรุงเกษมก็เริ่มต้นเปิดฉากทำให้กลุ่มนักเรียนนักเลงในเวลานั้นเนี่ยก็ต่างตะลุมบอลกันจนเกิดความวุ่นวายในตลาดถนน30ห้างทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายและเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องจริงที่ถูกเล่าโดยปุ๊กกรุงเกษมนะครับที่แตกต่างจากในหนัง ส่วนเรื่องจริงของแดงไบเล่ก็คือคำกล่าวที่อยู่ในหนังที่แดงเคยบอกวันพาว่าเป็นเมียเราต้องอดทน วันพาเคยให้สัมภาษณ์ว่าแดงจะพูดคำนี้กับเธอก็ต่อเมื่อเธอไม่สบายใจหรือเครียด ซึ่งก็เป็นคำพูดที่พูดจริงๆ แต่สิ่งที่แตกต่างกันสุดขั้วจากในหนังก็คือแดงไบเล่เนี่ยไม่เคยฆ่าคนตาย ไม่เคยจี้ปล้น และไม่เคยเก็บค่าคุ้มครองนะครับก็เพราะว่าใครจ่ายค่าคุ้มครองให้กับเด็กอายุ 17-18 ปีล่ะ ก็ตอนนั้นเนี่ยพ่อของแดงเนี่ยยังเป็นเด็กกันอยู่เลย และเพื่อนๆแดงที่ยังมีชีวิตเนี่ยก็ได้เล่าความหลัง ว่าแดงเป็นคนที่เงียบขรึมพูดเพราะหน้าตาดี ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับ เขากินแต่เขากินน้อยๆ เขาไม่ชอบกินนะครับ นี่ก็คือบุคลิกของแดงที่เพื่อนๆและแฟนเนี่ยได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ สิ่งที่ทำให้แดงแตกหักกับปุ๊ระเบิดขวดเนี่ยก็เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่ง แดงได้ไปดวลมีดกับคู่อริคนหนึ่งใกล้ๆสนามกีฬาแห่งชาติ วันนั้นเนี่ยแดงก็ได้สู้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ จนทำให้คู่อริคนนั้นเนี่ยหลบหนีไป หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยแดงก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ยมีบารมีมากขึ้น ในขณะที่ปุ๊ระเบิดขวดเนี่ยเพื่อนของแดงนั้นก็เริ่มไม่พอใจที่แดงเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่างกฎในกลุ่มของพวกเขาเนี่ยก็คือการไม่เล่นการพนันและจะไม่ทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง เพื่อนๆแดงเคยพูดย้ำคำนี้บ่อยๆ ฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าแดงทะเลาะกับปุ๊ระเบิดขวดเพราะเรื่องวันพาจึงไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งวันพาเองก็เคยยอมรับว่าเธอรู้จักกับปุ๊ระเบิดขวดมาก่อน และปุ๊เนี่ยเป็นคนแนะนำให้รู้จักแดง แต่พอแดงเริ่มตีตัวออกห่าง และตอนนั้นแดงกับปุ๊เนี่ยได้เป็นศัตรูกันแล้ว แดงก็ได้เปิดอกคุยว่านายมีอะไรให้คุยกับเราตรงๆ อย่าทำร้ายหรือไปรังแกวันพา ซึ่งเธอไม่เกี่ยวข้องด้วย แต่ปุ๊ก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น ปุ๊เคยข่มขู่วันพาครั้งหนึ่ง ที่ไปนั่งรวมกลุ่มกินอะไรกัน แล้วปุ๊ให้ลูกน้องของปุ๊เนี่ยมารังแกวันพา ด้วยการบังคับให้นางเนี่ยจ่ายค่าเครื่องดื่มให้ แต่นางไม่ยอมจ่าย ปุ๊ก็เลยสั่งลูกน้องให้ตบหัว การกระทำของปุ๊นี่เนี่ยก็หวังให้วันพาไปเล่าให้แดงฟังนะครับ เพื่อที่แดงเนี่ยจะได้มาเปิดศึกกัน แต่ช่วงนั้นแดงกำลังบวชอยู่ และอีกในหนึ่งนะครับแดงกำลังหนีคดีต่างๆที่ตำรวจตามล่าอยู่ วันพาจึงตัดสินใจไปขอร้องแดงให้มอบตัวซะ ในคดีที่ทะเลาะวิวาทกันหลายครั้ง สาเหตุเพราะไม่อยากให้แดงเนี่ยต้องหนีไปตลอดชีวิต วันพาก็กล่อมแดงได้สำเร็จนะครับ และแดงเนี่ยก็ได้มอบตัว เป็นที่มาของภาพถ่ายหนังสือพิมพ์ที่แดงกับวันพานั่งอยู่คู่กัน แดงเนี่ยถูกศาลพิพากษาจำคุก 3 ปีนะครับ แต่ติดอยู่ข้างในจริงๆเนี่ยราวปีเศษ เพราะทำตัวดีได้รับการลดโทษ หลังจากออกคุกมาเนี่ยแดงไบเล่กับปุ๊ระเบิดขวดไม่มีโอกาสได้ลบกันอีกเลย เพราะว่าแดงเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้น คืนสุดท้ายของชีวิตเนี่ยแดงไบเล่มาหาวันพาที่ผับ ซึ่งเธอกำลังร้องเพลงอยู่ คืนนั้นวันพามองแดงที่มาดื่มมากินในร้านเนี่ย สิ่งที่เธอกลัวที่สุดก็คือแดงจะมีเรื่องกับอลิ แต่สิ่งที่เธอกลัวนั้นกลายเป็นจริงด้วย วันพาเล่าว่าคืนนั้นเนี่ยเขาเห็นแดงได้พาพรรคพวกออกจากร้าน เพราะกลัวว่าวันพาจะเดือดร้อนหากมีเรื่องข้างใน ระหว่างที่มีเรื่องอยู่นั้นเนี่ยแดงมีพรรคพวกน้อยกว่า เพื่อนเขาจึงกระชากตัวเขาขึ้นรถไป แล้วขับออกไปจากนั้นเธอก็ได้รับข่าวร้ายที่สุด คือแดงเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ก็เพราะว่าคืนนั้นหลังจากที่แดงไปกับเพื่อนเนี่ยรถก็ได้ประสานงากับรถบรรทุกที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และหลังจากนั้นกลุ่มก๊วนของแดงไบเล่บางคนก็กระจัดกระจาย บางคนพ่อแม่ส่งไปเรียนเมืองนอก กลับมามีงานทำที่ดี บางคนก็เปิดกิจการของตัวเอง แต่บางคนเนี่ยก็เดินสายเส้นทางนักเลงต่อไป และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงของแดงไบเล่นะครับ แล้ววันนี้มัชรูมก็ขอสปอยเรื่องราวของแดงไบเล่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่สนับสนุน